อ่ะ บอกป้าข้างบ้านป้าข้างบ้านหรือไม่ใหญ่นะ เอ่อ เอ่อเมื่อวันก่อนเนี้ยวันก่อนเราพูดถึงเรื่องคู่ชีวิตใช่ไหม วันก่อนนี้เราพูดถึงเรื่องคู่ชีวิต อืม อ๋อยุ้มหัวยายหน่อยว่าสันว่า ค่อยไม่ได้ดูอะไรมากเลยพี่ใหม่ๆ นะแต่เอ่อมันจับต้นชนปลายไม่ค่อยถูก อืม มันก็จะเป็นมันก็จะเป็นแบบในไลฟ์นี้มันก็จะเป็นเหมือนกับว่า อ่า จับ จับหัวล้านชนจับหัวล้านชนอะไรนึกก่อนนึกก่อน ก็คิดไม่ออกเหมือนกัน ไอ้ไอ้ไอ้ที่คิดอยู่มันเลวร้ายเกินไปก็เลยไม่คิด กลัวยายตกใจ กลัวยายแบบสะดุ้ง เออนะ ก็เอาเอาเป็นว่าแยกๆกันก็แล้วกัน สำหรับไอ้ป้าข้างบ้านป้าข้างบ้านเออ ไม่ใช่ป้าข้างบ้านแต่ยายแล้วต้องเรียกยาย รู้สึกว่าเอ่อฟังน้ำเสียงคร่าวๆเนี่ยเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรก็ไม่รู้ บ้ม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 นะอืม พอเราไอ้ พอเราพอเราพูด คือไม่ไม่ได้วุ่นวายกับใครเลยนะ เมื่อวานที่พูดเนี่ยก็คือ ไอ้ อ๋อหัวล้านชนกระดาษย่น <laughs> กระดาษย่นมีประโยชน์มากเลยไม่ได้ไม่ได้เสียประโยชน์หมด หัวล้านชนผนังมดลูกก็แล้วกัน เพราะผนังมดลูกเนี่ยถ้าหากว่ามันหนาๆหน่อยมันก็จะแบบว่า มันจะแบบ เขาเรียกว่าผนังมดลูกอะทุกคน ถ้ามันหนาหน่อยเนี่ยเวลาเวลานั้นวิ่งมาปั๊บเนี่ยมันจะติดปั๊บเลยนะ เอาเป็นว่า เออ ผนังมดลูกแล้วกัน อืม หัวล้านวิ่งชนผนังมดลูก <laughs> ไม่ใช่เขาให้มาว่าให้ไขว่หัวอยู่โอ้ย ก็คิดขำเอง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อันเนี้ยเดี๋ยวเขาเขายิ่งบอกว่าไม่ให้เราหัวเราะมาก คือ คือเราพูดเรื่องไอ้เรื่องชีวิตคู่เรื่องการใช้ชีวิตแล้วก็พูดเรื่องผัวเราเนี่ยเรื่องการใช้ชีวิตคู่กับคู่กับผู้ลุงอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยเราไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรกับใครเลย เออแต่ว่าเขาน่ะอยากเกี่ยวข้องกับเราก็ดึงเอาไปพูดว่า ต้องไปเหน็บไปแซะอะไรใครอย่างเงี้ย โอ้ยก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละเขาเรียกแก่เกินแกงแล้วเนี่ยก็เรียกแก่เกินแกงแล้วเอาไปพูดเรื่องลูกเรื่องเต้าอะไรประมาณเนี้ย อืมจำไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ได้สนใจดูผ่านๆไป ดูผ่านๆ เขาพูดถึงเรื่องลูกอยู่ไม่รู้พูดอะไรเนาะ อืมแต่ลูกๆป้าเขาไม่ได้สนใจหรอก เออเดี๋ยวนะคิดก่อนคิดก่อน ก็มันไม่ได้สนใจไงเขาหน้าที่เขาเรียนอย่างเดียวเอ่อมีมีมีคำถามมีคำถามประมาณว่า เอ่อถ้าจำไม่ผิดอะนะมีคำถามประมาณว่า ลูกไปโรงเรียนอ่ะลูกไปโรงเรียนอ่ะเพื่อนไม่ถามเหรอ เออว่าพ่อเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคือเพื่อนมันคนละแนวอะนะเขาอะ เขาเรียกว่าเพื่อนแท้เพื่อนของเขาน่ะเพื่อนแท้เขาเห็นใจด้วยซ้ำอ่า เขาเห็นใจน้ำอย่างน้ำมนต์อย่างพี่โอมเนี่ยเขาเห็นใจด้วยซ้ำ เขาก็ให้กำลังใจ เรื่องของพ่อของแม่เรื่องของพ่อของแม่เรื่องของเขากับเพื่อนเขา ก็คือเพื่อนเขา เพราะนั้นเพื่อนเพื่อนเขาอ่ะมี เขาเรียกว่าเขาแยกออกเขาแยกออก เออเข้าใจอยู่บอกนะ เพื่อนน้ำมนต์ยังบอกว่า ตบไหล่เพื่อนแล้วบอก สู้ๆเราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมคือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาคบเพื่อนถูกถูกคนแล้วแหละ เพื่อนก็ให้กำลังใจเพื่อนก็ให้กำลังใจ ก็เหมือนยายนั่นแหละยายก็คบลูกถูกคนแล้วเออไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ยายเขาต้องเรียกว่าอะไรอ่ะถ้ายายก็ต้องเป็นหลานใช่ไหม เออก็คือก็เหมือนในยายข้างบ้านนั่นแหละ มีลูกถูกคนแล้วเออต้องพูดอย่างเงี้ย มีลูกถูกคนแล้วเพราะว่าสายเลือดมันตรงไงสายเลือดมันตรงเลย เอ่อนิสัยใจคอการพูดจา หน้าตา เอ่อทัศนคติ คืออะไรคือตรงกันหมด ก็เลยบอกเออแค่ชาติที่แล้วคงเป็นแม่ลูกกันมาชาตินี้ก็เลยเกิดมาประสบประสบประสันว่า เออพบเจอกันอืมก็ คงจะรอคอยมันหลายพันปี จนถึงทุกวันนี้ก็เพิ่งจะได้เจอกัน ก็เรียกว่าบุญสมพงษ์บุญสัมพันธ์ ก็เหมาะสมมากถือว่าเทวดาจัดสรรมาให้เป๊ะ นะ ฮ่าย จริงๆอยากจะพูดเยอะแต่จำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไร เพราะว่าด้วยฟังฟังแล้วก็แบบว่า เห็นนางใส่อารมณ์มากไง เดี๋ยวหัวใจคนแก่จะวาย เวลาแกพูดอ่ะ ชัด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 เลยช็อตช็อตช็อตเลยนะ ก็เลยว่าเอ้ย เอา ข้าหางก็บอกแต่ว่าเราปากดีเราปากแจ๋วคือไม่ไม่ดูปากตัวเองเลย เวลาเวลาตัวเองไลฟ์สดเนี่ยเวลาลงไลฟ์เนี่ยก็กลับไปย้อนดูไลฟ์ตัวเองบ้างมัวแต่บอกว่าคนนั้นคนนี้เขาปากดี ต้องบอกว่าไปกลับไปดูปากตัวเองบ้างโอ้โหนะ <laughs> หมากัดกันยังไม่เท่าเลยแฮ่นั่นนะ โอ้ยังแบบ กับจะปากก็พูดไปเนาะ เออคนนั้นคนนี้ปากจงปากเจ๋ว เนี่ยแหละคนเราเนี่ยมันไม่ค่อยย้อนดูพฤติกรรมของตัวเอง เวลาคนอื่นเนี่ยเขาถึงบอกว่า อ่า ความความความไม่ดีของตัวเองเนี่ยมองเห็นแบบ เท่าเส้นผมหรือเม็ดทรายประมาณเนี้ย เออ ของคนอื่นเนี่ยไม่ได้มีรากไม่ไม่มีอะไรมากมายหรอกโอ้โหเห็นยิ่งกว่ากองภูเขา เนี่ยคนประเภทนี้ <laughs> เออ ก็ว่าไปนั่นแหละ เขาเขา เขาบุญสัมพันธ์กันบุญสัมพันธ์กันคือทั้งทั้งที่เราก็ไม่ได้พูดถึงไม่ได้อะไรเลย แต่อยากจะให้เราพูดถึงก็ดึงเราเข้าไป เออก็ดึงเราเข้าไปดึงครอบครัวดึงลูกดึงเต้าเราเข้าไป เออแต่ว่าก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า ลูกเราเนี่ยมัน ผ่านทุกอย่างเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายนะเพื่อนดีเพื่อนไม่ดี เออควรคบไม่ควรคบควรคุยไม่ควรคุยอย่างเนี้ย เขาก็เรียนรู้เหมือนกับพ่อกับแม่นี่แหละ อืมแต่ก่อนเนี่ยแม่ก็ตำปลาร้าสับนะทำตำปลาร้าบองตำแจ่วบอง ไอ จะเอาไปให้ยายคนนึงอยู่ แต่เหมือนโชคชะตาวาสนาฟ้าท่านมองเห็นไง ท่านก็เบรกไว้เบรกไว้ตำครกเดียวพอนะตำครกเดียวพออืมถ้าตำครกสองครกสามเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้เสียดายของ เออตำครกแรกอ้าวโอเค ลองไปให้ดูลองดู พอตำครกแรกมันออกฤทธิ์เลยนะออกฤทธิ์ให้เห็นเลยเหมือนกับบอลทาปากนี่แหละเหมือนกับเอาบอลมาทาปาก ตำปลาร้าสับครกแรกไปโอ้โหนะเห็นผลเลย สำแดงฤทธิ์เท่าทุกวันนี้ เพราะปลาร้าสับครกเดียว ดีแล้วที่ไม่ได้ที่ไม่ได้ตำหลายครกไม่งั้นเสียดายปลาร้าเสียดายแจ่วเสียดายแรง เออเสียดายแรงกำลังเขาเรียกว่าครกแรกลองใจ ครกแรกลองใจ เป็นไงล่ะชัดเทวดาบอกเบรกเบรกเบรก ครกเดียวพอครกเดียวพอ ถ้าครกสองครกสามไปเสียดายของ <laughs> เออ ว่าไปนั่นก็พูดถึง นานๆก็พูดถึง คนแก่ทีก็ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไร ก็เป็นความน่ารักของแก เอาเป็นว่าเราจะไม่พูดอะไรมากเพราะเดี๋ยวความดันแกขึ้น หืดหอบแกขึ้นมาโอ้โหนี่ขนาดหืดหอบยังไม่ขึ้นเนี่ย <laughs> เออหน้าตายิ่งกว่าผนังมดลูกพร้อมได้แบบ พร้อมที่จะแบบ จะติดลูกอ่ะทุกคนผนังมดลูกหนาๆหน่อย <laughs> นึกถึงผนังมดลูกก็นึกถึงอะไรนะไอ้น้องวัวน้องควายที่แบบว่ามันคลอดออกมาแล้วมันย่นๆนะทุกคนทุกคนเคยเห็นไหมอ่าวัววัวควายเวลามันคลอดออกมา น้องวัวน้องควายน่ะ เวลาเวลามันคลอดออกมาน่ะมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมีรกของมันอยู่ตัวควายคลอดออกมาแล้วปั๊บแล้วรกมันจะตามหลังมานะ คือ บรรยาย <laughs> เดี๋ยวจะหาว่าบูลลี่หน้าตาคุณยายแล้วไม่ได้ไม่ได้ ไอ้มันจะเหมือนรกรกวัวรกควายที่มันออกมาน่ะมันย่นย่นหน่อยอ่ะย่นย่น อืม <laughs> มันย่นย่นพูดซะไม่อยากจะกินเลยเนี่ยอืมนั่นแหละ ย่นย่นอย่างนั้นเลย ถ้าใครเคยเห็นไหมใครเคยเห็นเคยกินอยู่บ่ออมน่องงัวน่องควายน่ะ ออมออมน่องงัวน่องควายน่ะเวลามันออกมาแล้วน่ะเวลามันอยู่ในหม้อในถ้วยแก้วออกมาแล้วน่ะมันจะเป็นย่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 นน่ะอืม มันจะเป็นแบบ มันยู่มันยู่มันยู่เข้าหากันน่ะทุกคนแต่น้องวัวน้องควายน่ะกินแล้วมันอร่อยไง <laughs> แต่พอพอจะกินน้องพอพอจะกินอ่อมน้องวัวปั๊บเนี่ยมัน มันหลับตาปั๊บมันถ้าเทียบกับหน้าใครบางคนเนี่ยมันกินไม่ลงเลยมันกินไม่ลง <laughs> เออ <laughs> ว่าไปคลิปนี้ก็ อ่าหยอกหยอกนะหยอกหยอกคนแก่ขี้เหงาหยอกคนแก่ขี้เหงาก็ไม่ได้มีอะไรมาก ก็หวังว่าจะมีความสุขในชีวิตในบั้นปลายชีวิตก่อนจะเสียชีวิตในอนาคตนะ ก็เป็นไอ้ ลูกหลานหยอกลูกหลานหยอกนะ เออก็ไม่มีอะไรมากก็ขอให้ชีวิตมีความสุขนะบั้นปลายก็ นะมีความสุขกับการด่าการว่าการแซะการแกะการเกา <laughs> การสาปการแช่งคนก็นั่นแหละนะบั้นปลายนี้ก็ คิดว่าคงจะไปพบความสุขอีกทีก็คงตอนลงกระทะทองแดงนั่นแหละ <laughs> โอเค <laughs> หยอกหยอก